อ่ะนะคะเราก็ถึงกันแล้วนะคะกับร้านนี้นะคะ Big Knit นะคะเป็นร้านที่ลูกโป่งชอบมากๆนะคะลูกโป่งก็ชอบที่จะมาทำกิจกรรมยามว่างของลูกโป่งนะคะเป็นกิจกรรมที่กุ๊กกิ๊กแล้วก็เป็นกิจกรรมที่แบบเข้ากับ character ของลูกโป่งมากเลยนะคะเป็นอะไรที่ดูเป็นแบบว่า แม่บ้านแม่ศรีเรือนมากๆเลยนะคะคือการถักโครเชต์แล้วก็ knitting นะคะเข้ามาเลยดีกว่าค่ะตามมาเร็วๆๆ ด้วยความที่ว่าร้าน Big Knit เนี่ยนะคะเขาก็สามารถที่จะเราอาจจะถักเป็นผ้าพันคอ หรือว่าอาจจะถักเป็นหมวกนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ลูกโป่งชอบสัตว์ต่างๆใช่ไหมคะว่าจะเป็นน้องหมาหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ แล้วก็นี่ค่ะด้านหน้านี่ขอ present นิดนึงนะคะ นี่ค่ะผ้าพันคออันนี้สังเกตไหมคะว่าหน้าตาเหมือนใคร หน้าตาเหมือนคุณนายคนนี้ค่ะ หลับอยู่ค่ะเบลลี่ตื่นมาทำงานลูก <laughs> เหมือนไหมคะนี่ค่ะเบลลี่ เป๊ะเลย อันนี้ก็เป็นใครคะ วาซาบิไงคะ วาซาบิลูก วาซาบิ ค่ะเห็นไหมลูกโป่งก็ต้องการให้ทุกคนเนี่ยถ้าเกิดอยากจะเริ่มทำอะไรก่อนนะคะ แบบนี้นี่ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกนะคะ เพียงแค่เราหมุนนะคะ ภายในเวลาไม่นานเท่าไหร่นะคะ เราก็จะได้ผลงานออกมาเป็นชิ้นเป็นอันนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูว่าลูกโป่งจะทำอะไรนะคะ ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดทำไปสักพักนะคะ รู้สึกหิว แล้วก็ตอนนี้ก็หิวจริงๆนะคะ ขอสั่งอาหารหน่อยดีกว่าค่ะ ขอเมนูหน่อยได้ไหมคะ
Uh, uh, come on, let's dance.
อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะคะ ลืมบอกไปนะคะสำหรับคนที่รักสุนัขนะคะร้านนี้นะคะ สามารถเอาน้องหมาเข้ามาได้นะคะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ นอนเรียงกันเป็นหน้ากระดานเลยนะคะ แต่ว่าการที่จะพามานี้เราก็ต้องดูแลเขานิดนึงนะคะ อย่างเช่นเราก็ควรจะใส่แพมเพิร์สให้เขาหรือว่าอะไรก็ตามแต่ไม่ใช่ปล่อยให้เลอะเทอะนะคะ ก็จะกวนคนอื่นเขานะคะอ่ะเราสั่งอาหารกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคงั้นเรามาเริ่มปั่นชิ้นงานของเราเลยดีกว่าค่ะ อยากรู้ใช่ไหมคะว่าออกมาแล้วเป็นยังไง โอ้โห ดูสิคะ เห็นไหมคะ ร้านนี้สุดยอดมากๆเลยนะคะ แบบว่าอย่างการเนรมิตได้พอสั่งปุ๊บมาปั๊บเลยนะคะ คนเสิร์ฟก็สวยดูสิเนี่ย อันนี้เห็นด้วยค่ะ เห็นด้วยเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นไก่ทอดน้ำปลาค่ะ อันนี้เป็นแบบเป็นส้มตำข้าวโพดค่ะ เขาทำเองนะคะ นี่พูดอย่างกับได้เปอร์เซ็นต์ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> อย่างกับเป็นหุ้นส่วนด้วย <laughs> ค่ะ แต่อร่อยจริงๆค่ะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เอาเป็นว่าอย่าพูดมากแล้วก็ปั่นต่อไปดีกว่าค่ะ จะได้จะได้เสร็จจะได้รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะนี่ค่ะเราก็คือเราก็ได้ความยาวประมาณเท่านี้แล้วนะคะ รวดเร็วยิ่งกว่าเนรมิต เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะออกใช่ไหมคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะรอประกอบร่างกันเราก็จะได้เป็นแบบนี้แล้วค่ะ เราเราก็เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปทำตัวสุดท้ายเราจะมาทำการหมุนชิ้นต่อไปต่อนะคะ
แล้ววันนี้ที่ลูกโป่งมาถัก knitting ก็มีเหล่าแฟนคลับตามมาให้กำลังใจกันเพียบเลยค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นแฟนคลับของลูกโป่งเองนะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ กึก กึกก้องไปทั้งร้าน ตอนนี้นะคะก็ถึงช่วงที่ระทึกใจที่สุดนะคะเป็นช่วงที่ลูกโป่งจะตามหาคนรู้ใจนะคะไม่รู้ว่าตามกันมากี่ปีกี่ปีเนี่ยจะตอบคำถามถูกหรือไม่นะคะเราก็จะได้รู้กันภายในวันนี้เนี่ยแหละค่ะแล้วก็คนที่ได้ตอบถูกนะคะก็จะได้รับรางวัลที่ลูกโป่งทำเองกับมือนะคะที่ลูกโป่งนั่งทำอยู่เมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นอะไรก็เดี๋ยวรอดูกันนะคะเอาละค่ะพร้อมหรือยังคะสำหรับคำถามข้อแรก หมาตัวแรกที่ลูกโป่งเลี้ยงเนี่ยหมายถึงตั้งแต่เกิดอะนะ ล้อเล่นล้อเล่น หมายถึงในห้าตัวนี้คือใครค่ะ ทุกคนไม่รอให้แบบไม่รอจังหวะพีคอะค่ะหงายเลยคือฉันมั่นใจแน่นอนว่าข้อนี้ฉันถูก เฉลยค่ะวาซาบิเย้ ทุกคนตอบถูกค่ะยกเว้นวาซาบิตอบผิด ไม่ยอมชูป้าย <laughs> อยู่ตัวเดียวข้อต่อไปนะคะ ลูกโป่งเนี่ยเป็นนักร้องเนี่ยนะคะมาหลายปีแล้วเนี่ยตั้งแต่เป็น เอ เอฟ เนี่ยตอนที่อยู่ในบ้าน เอ เอฟ เนี่ยลูกโป่งจะมีฉายาอยู่ฉายาหนึ่งฉายานั้นคืออะไรคะ เขียนค่ะ โอเคงั้นเปิดป้ายเลยค่ะ โอเคค่ะงั้นเรามาดูคำตอบเลยดีกว่า ชึ้ง แทนแทน ตอบผิดตกรอบตอบผิด ขอบคุณมากค่ะ ข้อต่อไปนะคะมีใครทราบหรือเปล่าว่าลูกโป่งกรุ๊ปเลือดกรุ๊ปอะไรคะ เออเอาสิ หงายแผ่นป้ายเลยค่ะ แทน เอ๊มีแบบ O กับ A หรือเปล่าดูคำตอบกันเลยดีกว่า นี่ ก็คือคำถามข้อนี้นะคะอย่างที่ทุกคนรู้ว่าลูกโป่งเนี่ยเคยเล่นละครเวทีสองเรื่องด้วยกันนะคะเรื่องแรกนะคะลูกโป่งได้รับบทเป็นนางเอกนะคะ <laughs> ก็เป็นเรื่องเจ้าสั่งนะคะแล้วก็เรื่องต่อไปนะคะชื่อเรื่องนะคะเลขขายฝันนะคะลูกโป่งได้รับบทเป็นใคร หงายออกมาเลยค่ะท่านแทน
Living is easy when you're loving your very best friend.
โอเคงั้นดูคำตอบกันเลยดีกว่าค่ะตึงตึงพายอาโอเคค่ะตอบถูกสองคนค่ะขอบคุณพี่ไนท์มากค่ะ
Know exactly what you need.
ข้อสุดท้ายนะคะเป็นเรื่องที่เราต้องแบบว่าใช้ความคาดเดาอย่างเดียวเลยคือไม่สามารถใช้เซนส์หรือใดๆได้ทั้งสิ้น <laughs> อาจจะใช้ได้ก็ได้นิดนึงค่ะก็อย่างที่ทุกคนรู้ลูกโป่งอ่ะอยากเป็นนักร้องใช่ไหมคะแล้วตอนนี้ก็ได้เป็นแล้วและมีอาชีพหนึ่งที่ลูกอยากเป็นถ้าให้เลือกระหว่างสองอาชีพนี้นะคะผู้ช่วยดูแลสวนสัตว์กับผู้ช่วยดูแลสัตวแพทย์เออให้ทายว่าลูกโป่งอยากทำอะไรมากกว่ากันมีการแบบว่าเป็นเรื่องของดวงแล้วล่ะอะไรอย่างนี้เราตอบคนละข้อกันละกันมีเตรียมกันโอเคงั้นหงายเลยค่ะตึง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 ให้ข้างนอกดูก่อนรู้แล้วว่าใครได้ข้างนอกดูรู้แล้วว่าใครได้แต่แต่เจ้าตัวยังไม่รู้ว่าใครได้พร้อมยังคะชึง <laughs> ขอบคุณมากค่ะที่มาร่วมเล่นเกมนะคะนี่นะคะพี่เอื้องนะคะผู้ที่เป็นคนที่รู้ใจลูกโป่งมากที่สุดนะคะแล้วก็นี่เลยค่ะรับรางวัลไปเลยค่ะ Angry Bird นะคะที่ลูกโป่งทำเองเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นความภาคภูมิใจมากๆเลยค่ะบอกว่าพี่เอื้องจะชอบนะคะ
ค่ะน่ารักมาก
ค่ะแล้วก็นอกจากพี่เอื้องนี่จะได้ไปแล้วนะคะคุณผู้ชมทางบ้านนะคะก็สามารถรับ Angry Bird ที่ลูกโป่งทำได้เหมือนกันนะคะโดยทายนะคะเออน้องหมาตัวแรกนะคะที่ลูกโป่งเลี้ยงนะคะชื่ออะไรนะคะถ้าคิดว่าเป็นน้องวาซาบินะคะให้พิมพ์ พี เจ นะคะหนึ่งเป็นน้องวาซาบิถ้าเป็นอิซาเบลล่านะคะให้พิมพ์ พี เจ สอง แล้วก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ ศูนย์ แปด หก หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สี่ ค่ะร่วมตอบกันเยอะๆนะคะค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับกิจกรรมยามว่างของลูกโป่งนะคะตั้งแต่ต้นรายการนะคะก็หวังทุกคนนะคะจะชอบนะคะแล้วก็สนุกไปด้วยนะคะค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะลูกโป่งก็เดี๋ยวเขาเปิดไฟเรียกร้องขนาดนี้แล้วเดี๋ยวต้องขอตัวไปคุยกับเขานิดนึงนะคะยังไงก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะไปก่อนนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายโอ้โหปิดหน้าปิดตากลัวแหมเขาเห็นหมดแล้วล่ะ <laughs> บ๊ายบาย
เป็นยังไงบ้างคะกับกิจกรรมยามว่างของพี่ลูกโป่งกับรายการ Pet Lover by Jerhigh ส่วนสัปดาห์หน้าพี่ลูกโป่งขอลองเปลี่ยนอาชีพไปเป็นผู้ช่วยสัตวแพทย์รับรองสนุกแน่ๆค่ะอุ๊ยเล่าเพลินจนเกือบลืมแนะนำตัวเองไปหนูมีชื่อว่าน้องวาซาบิค่ะเป็นหนึ่งในสมาชิกบ้านพี่ลูกโป่งส่วนเรื่องราวของพี่ลูกโป่งกับอาชีพผู้ช่วยสัตวแพทย์จะเป็นยังไงนั้นต้องรอติดตามชมกันในครั้งหน้าอย่าพลาดนะคะสำหรับวันนี้วาซาบิกับพี่ลูกโป่งและเพื่อนๆต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ
Now your life Pretty baby, someday you're gonna be crying. Further on up the road, you'll find out I was lying. Further on up the road, somebody's gonna hurt you like you hurt me. Further on up.